สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ วันนี้ มากับ นี่ เฮ้ยผมแอบเห็นนะว่ามันเป็นอะไร มาดูกันเลยดีกว่า นะ ไม่มีคัตเตอร์นะวันนี้เพราะว่าถุงแบบนี้ไม่ต้องใช้คัตเตอร์นะ ปึ๊บ เปิดง่ายๆดูกันครับดูขนาดกล่องแล้วมาถ่ายกัน สีเหลือง รู้หรือยัง Plaid Feiying Plaid สิบเอ็ด สี่สิบห้า นี่คือ Feiying นั่นแหละครับ Feiying Qiaodan Feiying Plaid นะฮะ เออ เป็นถุงพลาสติกนะเอาไว้ใส่รองเท้านี่แรม ในถุงไม่มีอะไรนะครับมีแต่ รองเท้าอย่างเดียว มาดูกันดีกว่าเปิดเครื่องชั่ง อันนี้คือ Plaid หนึ่งจุดศูนย์ นะเป็นรองเท้าที่ผมบอกว่ามันเหมือน Alpha Fly แหละ มันคล้าย Alpha Fly หนึ่ง มากที่สุดนะ บอกไว้ตั้งแต่แรกๆละ ดูน้ำหนักกันสอง สอง สอง ตองสองเลยทีเดียวนะครับ สิบเอ็ด สี่สิบห้า เท่ากัน นะ เอ่อ Plaid หนึ่งจุดห้า นะครับถ้าพูดกันจริงๆผมว่ามันคือ ตอนแรกที่ผมไม่ลองเนี่ยเพราะผมคิดว่า มันคือ รองเท้าที่เปลี่ยน upper เฉยๆอ่ะอันนี้ถือในมือนะครับ ใช้มือนะ รองเท้าหนักขึ้นแน่นอน ถ่ายกันดีกว่าผมว่ามี สองร้อยสี่สิบ สองสี่สองนะครับ อ่ะอีกข้างก็ได้ สองสี่สอง นะ ตัวเดิมเนี่ยผ้าโปร่งมากนะฮะแล้วก็มี หลังคาที่สูงหน้าก็ค่อนข้างกว้างนะแต่บางท่านจะบอกว่ามันแคบนิดนึง ตัวเนี้ยเขาปรับมาใหม่นะผมรู้สึกว่าตัวเนี้ย upper มันจะสูงสูงไปหน่อยย้วยไปนิดนึงมีเพื่อนหลายท่านบอกว่ามันใส่กระชับขึ้นแล้วก็ โฟมแน่นขึ้น นะครับแล้วก็แผ่นดีดขึ้นเรามาลอง งอให้ดูกัน อ่ะบีบก่อน ถ้าถามผมว่ามัน แน่นขึ้นไหม เหมือนจะแน่นขึ้นนิดหนึ่งนะนะบีบ อึ๊บ อึ๊ย นี่นะ เพจหนึ่งจุดห้าอืม ผมว่าก็ก็นุ่มขึ้นจริงๆนิดหนึ่ง นิดเดียว เออแน่นขึ้นนิดหนึ่งนะนิดเดียว อืมถ้าตามมือผมว่าจริงๆผมไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะ ผมว่ามันแน่นเท่าเดิม ต่างนิดน้อยมากนะอ่ะ ทีนี้มางอกัน งอรองเท้าสังเกตเวลาผมงอนะครับผมงอแค่นี้นะ งอจนมีแรงต้านนั่นก็คือพอแล้วนะฮะ อย่าไปทำแบบใน TikTok YouTube แบบพวกอินฟู ช่องดังๆเขาทำกัน รองเท้าพังนะครับ แน่นอน อืม กลางเหมือนแผ่นจะนุ่มขึ้นแต่หัวผมว่าช่วงหน้าเท้า แผ่นแข็งขึ้นนะ ช่วงส้นมีสปริงมากขึ้น ช่วงส้นมีสปริงมากขึ้น ตรงกลางเท้าของ หนึ่งจุดศูนย์ แข็งกว่า นิดหนึ่งนะ ก็สรุปแล้วโดยรวมคือ มัน แผ่นแข็งขึ้นนะครับ แผ่นแข็งขึ้นแล้วก็ น้ำหนักเพิ่มขึ้นนะรูระบาย ผ้าดูหนาขึ้นนะแล้วก็คือยังเป็นรองเท้า ทรง เดิมอยู่คือ upper เนี่ยใช้ pattern คล้ายๆเดิมเปลี่ยนแค่ลายผ้าเฉยๆนะความ ความโปร่งน้อยลงนะรุ่นเดิม เนี่ยใส อันนี้ที่เห็นดำๆอันนี้คือรูเห็น คือทะลุออกมาเลยนะครับ ในขณะที่ หนึ่งจุดห้า เนี่ยไม่มีอะไรทะลุแล้วนะฮะคือเป็น รูที่ถี่กว่าละเอียดกว่า นะ ผมว่ามันน่าจะ รัดเท้าดีขึ้น เนี่ยลองสังเกตดูอันนี้มันจะให้ตัวได้นิดหน่อย นะครับพอดึงหนักๆแล้วมันจะยืดนะฮะ เนี่ยเนี่ยนี่เห็นไหมครับ ยืดง่ายในขณะที่ หนึ่งจุดห้า หนากว่าแน่นกว่าชัดเจนนะฮะ เนี่ยลองดู ให้ตัวน้อยลงนะครับ ผ้าด้านบนก็ก็โปร่งน้อยลงเพราะฉะนั้นมันก็จะกระชับมากขึ้น โครงส้นล่ะ โครงส้นใกล้เคียงเดิม นะ ด้านในล็อกเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนมากแต่ว่า upper ดูเปลี่ยนไปนะเชือกเปลี่ยนนะครับจากเชือก สมัยนิยมมาเป็น เชือก ที่กังที่เฉียวตันใช้เป็นเจ้าแรกเชือกเม็ดมะรุมเห็นไหมฮะ ตรงปลายเป็นแบบนี้นะครับเหมือน พี บี สี่ สี่ พี บี เดี๋ยวไปลองวิ่งแล้วเดี๋ยวจะมา เล่าให้ฟังนะฮะว่า Plaid หนึ่งจุดห้า ได้อารมณ์แบบไหนต่างไปยังไงนะฮะพรุ่งนี้ วันเสาร์เอ้ยพรุ่งนี้วันศุกร์ใช่ไหมครับพรุ่งนี้วันศุกร์สีฟ้าสีน้ำเงินพอดีเลยนะเดี๋ยวรอชมกันว่า Plaid หนึ่งจุดห้า จะออกอาการแบบไหนต่างกับ หนึ่งจุดศูนย์ ยังไงบ้างนะ ขอบคุณที่ติดตามมนุษย์ตะขาบทุกช่องทางนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจกันแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมนุษย์ตะขาบนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ